อ่ะโอเคค่ะติวเตอร์ยิมคะพูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยวันนี้เราแบบมีการรวมตัวกันทำไมคะ
ครับผมวันนี้ก็ตอนจบพี่เจคนกลางแล้วครับก็รู้สึกว่า
อืม
ตื่นเต้นดีใจที่ได้ดูแบบดูตอนจบพร้อมกับแฟนคลับทุกคนครับผม
อืมซึ่งแบบวันนี้ก็แบบมีแฟนๆมารออยู่ข้างนอกเต็มเลยได้มีโอกาสเห็นเขาหรือยังคะ
ใช่วันนี้ เห็นแล้วฮะเพราะเดินไปเข้าห้องน้ำบ่อยมากวันนี้
แล้วเขาก็รออยู่เนาะ
ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างคะที่แบบสุดท้ายแล้วแบบซีรีส์ของเรามันเดินทางมาถึงแบบตอนสุดท้ายแล้ว EP สุดท้ายแล้ว
ครับก็จริงๆก็อยากขอบคุณแบบแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบเหมือน support ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผมที่ support ตั้งแต่แรกแล้วกันเพราะว่าถ้า ไม่มีแฟนคลับที่แบบคอย support เราตั้งแต่ วันแรกที่เราเข้ามาเราก็คงแบบไม่มีโอกาสที่จะได้รับแบบโอกาสเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆครับผมที่ support พวกเราแล้วก็ support ซีรีส์พี่เจตคนกลางครับผม
อืมและยิมล่ะคะ
ครับวันนี้ผมว่าเป็นเรียกว่าเป็นวันที่พิเศษเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าเลยที่จะเริ่มต้นปีใหม่ครับวันนี้ก็เราก็ดู EP จบพร้อมกันในวันที่29พอดีที่ทุกคนจะได้แบบไปเลี้ยงส่งเอ้ย
อืม <laughs>
ไปเลี้ยง
ฉลองปีใหม่
ฉลอง
ปีใหม่ฉลองปีใหม่
ก่อนฉลองปีใหม่ครับผมก็ถือว่า
อืม
เหมือนเป็นบรรยากาศก่อนแบบก่อน เรียกว่าเป็นบรรยากาศฉลองปีใหม่พร้อมกันด้วยใช่กับพี่
อืม
ใช่
เจตครับผม
แล้วก็ Merry Christmas ด้วยย้อนหลัง
อืม อืม อืมแล้ว ถ้าพูดถึงในซีรีส์ที่แฟนๆจะได้ดูกันอย่างเงี้ยค่ะแบบตอนนี้มันทำมาถึง EP สุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยแบบแฟนๆจะได้เห็นอะไรใน EP นี้บ้าง
อ่า เหมือนอากาศตอนนี้เลยฮะ
ยังไงคะเฮ้ย
ร้อนครับร้อน ร้อนแรงลุกเป็นไฟแน่นอนครับ EP สุดท้ายแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นแบบความ หวานความกุ้งกิ้งกันครับผมนี่ได้เห็นแน่นอนครับแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม
อืม อืมตื่นเต้นไหมจะได้เห็น react แฟน
เฮ้ยผมก็ตื่นเต้นตัวเองด้วย <laughs> ว่าอยากว่าเห็นตัวเองจะเป็นยังไงครับผม
ๆอื
ใช่เพราะ
เพราะว่า
ม
เราสองคนก็ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้เห็นเลยเห็นแค่ตัวอย่างเหมือนทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันจะมีภาพไหนที่เราถ่ายไปแล้วแบบเขาเอาออกมาฉายในวันนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้ว
อ
ใช่
ก็
ืม
ลุ้นตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ามีภาพตอนช่วงระหว่างที่ไปการด้วยไปปิดจบที่การปิดกองที่การเลยรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องราวดีๆที่กาญจนบุรีค่อนข้างเยอะครับ
อืม อ
ครับผม
ใช่
เชื่อืว่าเป็นสิ่งที่แบบ
ม
แฟนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบคู่เราแบบเล่นแนวนี้มาก่อน
อืม
ครับผมก็จะได้เห็นในวันนี้แหละครับ
อืม อืมแล้วเราก็จะได้เห็นภาพนั้นพร้อมๆกันด้วย
อ่าใช่ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับผม
ใช่
อืมแล้วเห็นว่าวันนี้นอกจากมี Final EP แล้วยังมีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่ครับวันนี้เราเตรียมโชว์มาให้แฟนๆดูครับผมก็จะ
อืม
อืม
มีโชว์ของพวกเราก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยครับก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับผม
อื ก็คือว่าแบบวันนี้คือแบบจัดหนักจัดเต็มให้แฟนๆเลย
ใช่ครับผม
อืมรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกอะจนตอนเนี้ยมันถึงแบบโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆอะแบบมันหายเหนื่อยไหม
จริงๆก็รู้สึกดีใจเพราะว่า ซีรีส์ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะยาวนานครับผมแล้วก็เรารับรู้ถึงแบบความตั้งใจของทีมงานปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่แบบเหมือนทีมงานแล้วก็พวกเราได้เจอมาแล้วสุดท้ายมันเหมือน
อืม
ก็เราก็ช่วยกันทำจนมันสำเร็จแล้วก็วันนี้ตอนจบแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเดินมาถึงแบบปลายทางของเราแล้วใช่ก็
อืม
ถือว่าเป็นความสำเร็จแหละครับผม
อืมแล้วไม่ใช่แค่เราที่แบบว่าอยู่มาตั้งแต่แรกแฟนๆที่แบบตั้งแต่แฟนนิยายจนถึงแบบรู้ว่าจะมีโปรเจกต์จนถึงวันเนี้ยแบบมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาบ้างคะ
ใช่ ครับผมก็อยากขอบคุณครับผมที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกเลยที่แบบไม่ว่าจะเป็นการส่ง food support หรือว่าส่งกำลังใจในแฮชแท็กในการถ่ายทำคิวต่างๆครับผมแล้วก็
อืม
support ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ VIP ใน iQIYI หรือว่าแบบทุกช่องทางเลยก็อยากขอบคุณที่แบบ support พวกเราในทุกๆอย่างเลยครับผม
อืมยิมล่ะคะ
ครับสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลาระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรครับที่อยู่กับเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็มีช่วงที่เวิร์กช็อปกันแล้วก็มีช่วงที่ถ่ายทำตลอด2เดือนรู้สึกว่า มันแบบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเยอะมากจริงๆแล้วก็ได้ คือเราได้บทเรียนหรือว่าประสบการณ์การถ่ายเรื่องนี้มาเยอะมากเพื่อที่จะไปต่อยอดกับเรื่อง อื่นหรือว่าความรู้ที่เราได้มาไปต่อยอดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบเราก็เต็มที่กับมันค่อนข้างเยอะมากเลย
อ่ะใน7 EP ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรประทับใจที่สุดในซีนไหนบ้างไหม
ซีนประทับใจเหรอ เออ ประทับใจทุกซีน
เออ
ตอบดีไหม <laughs> จริงๆจริงๆผมชอบ EP ที่ชอบที่สุดก็ EP กีฬาสีเพราะรู้สึกว่า EP นั้นมันสนุกแบบ เรารู้สึกว่าเราดูแล้วมันจบไวคือมันดูแล้วเพลินครับผมแล้วก็มันมีหลายอารมณ์ใน EP นั้นครับผม
ส่วนผม ก็ บอกไม่ถูกว่าโดดเด่นที่สุดยังไม่แน่ใจเพราะมันก็มีหลายซีนแต่ว่ารู้สึกว่า ถ้าตัวเองชอบก็ เข้าช่วง EP จบแหละ
อาจจะ EP นี้หรือเปล่าว่าแบบอาจจะมีแบบซีนที่ทุกคนไม่เคยเห็นเขาอาจจะไม่รู้ก็
อืม อืม
ใช่อ่ะ
รอดูพร้อมกันอยู่ครับผมเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
เออ
อ่ะถ่ายทำกันมาเป็นเวลานานแล้วก่อนอันนี้เราก็แบบอาจจะแบบยังไม่ได้มาทำงานด้วยกันแบบจริงจังมาก
อืม
อืม
คุณมีอะไรประทับใจกันและกันบ้าง
เรื่องใจของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ take care ดูแลครับเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจ ในรายละเอียดเล็กๆอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งเราไม่มีคนที่แบบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆเรามีแบบคนใส่ใจเรื่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเรียกว่ามีคนมาเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ
เอออ๋อเ
เล็ก
ืม
หมือนพี่เจตนี่หรือเปล่า
ๆหรือเปล่านะ
หรือเปล่า
เออ แล้วติวเตอร์รามมีอะไรประทับใจยิม
แล้วจะล่ะคะ
อืม
บ้าง
ผมประทับใจความพยายามของเขาครับเพราะว่าเราเห็นเขาแบบพยายามมากตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เวิร์กช็อปแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นออกกองเขาก็ดูแบบเหมือน active ตลอดเวลาแบบตั้งใจตลอดเวลานี้เรารู้สึกว่าประทับใจเราไม่เคยแบบเห็นเขาแบบในด้านแบบที่แบบพยายามแบบมากๆขนาดนี้มาก่อนครับแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในด้านนี้ครับผม
อืม
ใช่จริงๆก็ทุกคนแบบพยายามกับเรื่องนี้มากๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่
ของเขาก็มีโหมดที่ตั้งใจมากเหมือนกันซึ่งเราก็เห็นแล้วก็อยากชมเขาด้วยว่าแบบเขาตั้งใจตั้งแต่ตอนช่วงเวิร์กช็อปแบบมีช่วงที่แบบเขายังไม่คิดกับตัวละครอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เค้นออกมาอะไรเงี้ยเขาพยายามเค้นหรือว่าหาว่ามันยังใช่หรือไม่ใช่ยังไม่เจออะไรเขาแบบค่อนข้าง
อืม
ตั้งใจมากเหมือนกัน
อยากชมก็ชมได้นะตอนนี้มันชมได้แล้วนะ
อ่า
ก็ชมตลอดอยู่แล
ก็หันมาชม้
เออ
วชม
สิ
เออก็เห็นไหมก็บอกให้หันมาชมหน่อย
ตลอดอยู่แล้ว
เนี่ย
ก็นี่ไงมันอ้อมไงมันพูดอ้อมไง
เนี่ยเขาไม่กล้ามองหน้าเนี่ยเขาอืม
เออ อ่ะมาถึงเออเนี่ยเห็นไหมเขาอยากให้ชม
เห็นไหมขนาดเขาหันหน้ามาเขายังไม่มองผมเลย
เออเนี่ยน้อยใจแล้วนะ วันนี้ยิมพูดน้อยนะมันแปลก
อ๋อเหรออยู่พูดน้อยเหรอ
อากาศร้อนหรือเปล่าจริงทุก
ๆใช่
ใช่ผมร้อน
คนร้อนเหมือนกันไหมฮะผมร้อนมาก
อ่า เอามาถึงตรงนี้เราอยากบอกอะไรกับตัวละครของเราบ้างเราจะต้องส่งพี่เจตกับน้องไม้กลับคืนสู่นิยายแล้วนะ
คือ ผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งเพราะว่าเรามองความสำเร็จแต่ละเรื่องแบบว่าเราทำได้ถึงจนจบแล้วอะไรในเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ตั้งใจในทุกๆเรื่องแล้วก็ในสำหรับเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเราก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเยอะมากแล้วเราก็ตั้งใจกับมันเยอะมากเราก็รู้สึกว่าแบบ มัน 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 แบบตั้งใจอะ มันมีรายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในระหว่างออกกองเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถแบบได้ความรู้จากตรงนี้เยอะมากจริงๆเพราะว่ารู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากตรงนี้แบบก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันสามารถไปต่อยอดกับคอนเสิร์ตหรือว่าในหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยสำหรับตัวเราครับ
พัตเตอร์นะคะ
ครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้รับตัวละครน้องไม้ครับผมแล้วก็อยากขอบคุณน้องไม้ที่เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบการเข้าไปในอยู่ในชีวิตน้องไม้ไม่ว่าจะเป็นการแบบทำงานหรือว่าการเรียนรู้แบบชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานในออฟฟิศหรือว่าการอยู่กับพี่เจนเราเหมือนเราได้แบบประสบการณ์ใหม่ๆการเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้มุมมองใหม่ๆแบบเยอะมากๆแล้วเรารู้สึกว่า น้องไม้นี่ทำให้เราได้แบบเหมือนประสบการณ์การทำงานต่างๆแบบเยอะมากๆครับผมที่ทำให้เราไปต่อยอดในเรื่องต่อไปได้ครับผม
อืม
ใช่ซึ่งช่วงนี้ผมก็เริ่มออกจากตัวละครมาบ้างแล้วเพราะว่ากำลังเตรียมแบบ Zomvivor อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็กำลังเตรียมแบบคอนเสิร์ตด้วยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ
เหนื่อยล้า
ยุ่งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> ทั้งวันทั้งคืนครับช่วงนี้
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณก็ไปแวะไปพักผ่อนกันมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
อ่าก็ไปทำงานเหมือนกันครับแค่มีวันพักผ่อนครับผม
อ๋อ เรียกว่าผมชอบมากจริงอันนี้คือมีแรงพูดเลยรู้สึกชอบมาก
เอออ่ะไหนเล่า
ชอบ
อ่าในเล่า
ชอบบรรยากาศชอบบรรยากาศ
มันต้องมีเรื่องเล่าแล้วนะยิม
เออ
เยอะมากจริงๆผมนี่ชอบเล่า
นะจุดนี้แล้ว
อ่ะเล่า
คือว่า
สักเรื่อง
เลย
ตอนไปเกาหลีใช่ไหมเราก็แบบ ครั้งนี้รู้สึกเป็นครั้งที่happy มากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครั้งนี้มันแบบว่ามีทำงานหนักๆเนี่ย2 วัน นอกนั้นเราแบบ
ใช่ เที่ยว
ว่าง
<laughs> เที่ยวเลย
ใช่ เรียกว่าผมได้ไปสอดส่องพื้นที่ต่างๆ หรือว่าได้ไปเรียกว่าทำความรู้จักพื้นที่ต่างๆให้มากขึ้น
อืม
ใช่เพื่อเผื่อในอนาคตปีหน้าเรามีมีตที่เกาหลีอะไรเราจะได้แบบคล่องแคล่วว่องไวอะไรอย่างนี้
อืมมันต้องมีเรื่องเล่าแล้วเปล่าอย่างเงี้ย
เออ เผื่อมาอยู่เกาหลีอะไรอย่างนี้ เรื่องเล่าเหรอ มีแค่เรื่องเล่าตอนหิมะตกวันเดียวเพราะ
ใช่เสียดายมาก
ทุกคนเล่นหิมะกันหมด
แล้ว
แล้ว
แล้วเราก็เล่นด้วย
<laughs>
<laughs> คือวันอื่นมันไม่มีไงวันอื่นแบบว่า
ไม่ ใช่
หิมะไม่ตกตกวันเดียว ก็เลยแบบว่าสนุกสนุกทางหนักวันเดียวเพราะว่าแบบ ทุกคนแกล้งวันนั้นทุกคนแบบ enjoy อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เรื่องหิมะใส่กันสนุกมากวันนั้น
ใช่
เราเตอร์เป็นยังไงคะ
<laughs> สนุกครับจริงๆก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับปีก่อนที่เคยไปเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยแล้วก็มัน หนาวแบบพอๆกันอาจจะหนาวกว่าปีก่อนนิดนึงจริงๆมาครั้งนี้
อืม
เหมือนเราเตรียมใจว่าหิมะไม่ตกแน่นอนแต่จริงๆก็แบบโผล่มาตกวันหนึ่งก็รู้สึกว่า happy แบบกับบรรยากาศนี้
ใช่แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันตกเยอะมากตกทุกวัน
ใช่
แต่ว่าก็เลยได้รูปสวยๆหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื
<laughs>
ม อ่ะมาถึง DMD บ้างเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วจ้า
ครับ
โอ้ หนักมากช่วงนี้ครับผมก็ เรียกว่าซ้อมทุกวันแล้วก็วันหนึ่งซ้อมหลายโชว์หลายที่มากอาจจะแบบ
อืม
สองสามที่เลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราแบบแต่ละ part แต่ละคนก็แบบเตรียมตัวใน part ของตัวเองคือแบบ รู้สึกเหนื่อยแต่แบบ อยากให้ทุกคนรอดูเลยว่าแต่ละโชว์คือแบบยิ่งใหญ่แบบแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละโชว์มันเหมือนเป็นการแบบเรียกว่า มากยิ่งขึ้นกว่าแบบ DMD ครั้งก่อนครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ ซื้อบัตรแล้วก็มาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ซึ่งผม spoil นิดนึงว่าโชว์ DMD Land ครั้งนี้ทุกคนน่าจะ ว้าวแล้วก็ Amazing กับหลายๆคน เพราะว่ามีทั้ง Gen 3 ด้วยที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็ทุกคนอาจจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ได้เห็นแบบอะไรที่มัน up level มากขึ้นเยอะมากจริง ทุกคนอาจจะแบบว้าว ว้าวมากผมบอกได้เลย
ใช่
ผมเห็นเอง ผมยังอึ้งเลย
อุ้ย เฮ้ยเห็นเมื่อไหร่อ่ะ
ผม เห็นในคลิปเพราะว่ามีอยู่หนึ่งมีวันก่อนผมไม่ได้ไปซ้อม
อ๋อ
แล้วก็ผมเห็นเขาอัดคลิปมาที่แบบเขาซ้อมกันเนี่ยแล้วผมเห็นแบบว่าวู้
เฮ้ย
คน perfect นี่ขนาดแค่ยังไม่จบหมดอะไรเงี้ยแต่ทุกคนแบบว่าแบบเต้นได้โหดมาก
เนี่ยเมื่อวาน เราไม่มาโอ้โหเมื่อวานคือโอ้โหสุดๆอ่ะ
ใช่ผมเห็นคลิปแล้วแล้วผมอึ้งเลยแบบ ผมรู้สึกว่าผมต้องฟิตร่างกายอีก
แล้วโชว์คู่ของเราปีนี้จะไปในเวไหนน่ารักเซ็กซี่หรือว่าอะไร
ผมว่าเป็นเวยกน้ำหนักปีนี้เพราะ
ออก
<laughs> อุ้ย
ว่า
กำลังกายเลย
จริง
ปีนี้เราค่อนข้างฟิตกันหนักมากจริงๆ
เวยยกน้ำหนัก
หมายถึงว่าอะไรคุณจะให้เขายกคุณขึ้นเวทีเหรอ
เวโปรตีนปะเนี่ย
ก็นิดนึงเพราะว่าแบบน้ำหนักเราเบาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มี
<laughs>
เออ
spoil หน่อยเหรอสักนิด
ให้เราอาจจะบินบนฮอก็ได้
เออ
ไม่รู้ใช่ต้องรอดูครับผม
ถ้าเกิดให้นิยามสามคำสำหรับคู่เราในงาน MD Land อะ DMD Land อะ
อืม
สนุกสุดขั้ว
เกินปะ
เกินเหรอสนุกสุดขั้วสามครับสนุกสุดขั้ว
spoil นิดนึงเออสามผ่านสาม
อ่า
อ่า
คำพวกเราอย่างเงี้ย
อะไรดี
สุด
หลายรสชาติ หลายรสชาติครับผม
อ่ารสไหนบ้าง
เออ
ผมมีรสชาติเดียวเลย
เค็ม
คือ
ไม่
หวานไหม
มีรสชาติเค็มเพราะเหงื่อ
อุ้ยแสดงว่าหมายถึงอาจจะแบบเต้นหนักหรือว่าอะไรไม่รู้อย่างเงี้ย เหงื่อแบบ
ผมว่าคงเต้นแหละเพราะว่า
เหงื่อท่วม
น่าจะอยู่อย่างเดียว
เต้นแรงแน่นอนครับผม
แรงแน่นอนผมนี่ต้องแบบเรียกว่า ต้องวิ่งรอบสนาม100 ครั้งอะถึงร่างกายจะ firm เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยทำไมวันนี้ Energy ยิม drop จัง
อากาศร้อน
เอจี้ drop เหรอ ก็ทุกคน drop ยิมก็ drop เนี่ย
<laughs>
คือแบบว่า
เอาเฮ้ยฝากหน่อยเร็วโอ้โหฝากหน่อย
เฮ้ย
คือผมเข้ามาทุกคนแบบ drop หมดเลยผมก็เลย drop ตามทุกคนเนี่ยผมก็เลยไม่มีแรง
อ่ะอ่ะ ฝากหน่อยดีกว่าสุดท้ายแล้วเอาแบบ energy แบบ
ขอแบบดีดๆอ่ะ
ดีดๆเลย
ครับผม
เอ้ยมี
ไปลูก
<laughs> ครับผมยังไงก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็พี่เจตคนกลางตอนจบแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวจะเป็นแบบไหนบอกเลยว่า มันไฟลุกมากๆวันนี้นะครับแล้วก็อยากฝากคอนเสิร์ต
อืม
DMD Land 2ด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบมาเจอพวกเราเยอะๆนะครับแต่ละคนก็ตั้งใจมากๆใน part ของตัวเองนะครับก็มาเจอพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ครับเนี่ยวันนี้ต้องฝากพี่เจตคนกลาง EP สุดท้ายของเรานะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเราจะมานั่ง react ด้วยกันอย่างร้อนแรงเพราะว่าเราเรียกว่าฉากร้อนแรงแล้วก็ถ่ายเยอะเหมือนกันเนี่ยก็ต้องฝากด้วยนะครับกับฉากนี้แล้วก็มีอีกหลายซีนใน EP นี้ด้วยที่แบบว่าเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับครอบครัวของแต่ละฝ่ายมันน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
เออ
ซึ่งผมอยากให้ทั้งสองครอบครัวมาเจอกัน
ใช่
เออ
แต่ไม่รู้ต้องรอดูนะ
อ่าฝาก DMD Land ด้วย
ครับดีมดีแลนด์ผมบอกว่าไม่มาดูไม่ได้เลยเพราะว่า มันโชว์เยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกอย่างแบบค่อนข้าง
ใช่
perfect มากจริงๆไม่ได้อวยนะแต่ว่าจากที่ดูการซ้อมที่ยังไม่ finish เนี่ยยังแบบว้าวเลยอะไรเงี้ยซึ่ง ครั้งนี้เรามีแบบว่ามี choreograph หลายที่แล้วก็มีโชว์เรียกว่าทั้งในกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยที่เป็นคนทำ choreograph อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแหล่งรวมนักเต้นด้วยรู้สึกว่าน่าจะ ร้อนแรงไฟมากจริงๆ
ใช่ครับผมจริงๆก็ไม่ได้มีโอกาสแบบจัดคอนแบบรวมบ่อยๆใช่ก็อยากให้ทุกคนมาครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าจะมีก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็อยากให้ทุกคนมาใน DMD Land 2 ครั้งนี้ครับผม
ฝากบอกด้วยปีหน้าติดตามเตอร์ยิมด้วยนะคะมีผลงานรออยู่
ครับผมก็ปีหน้าก็ทุกคนก็ไม่น่าเหงาเพราะว่าปีหน้าพวกเราก็จะมีผลงานให้ทุกคนยังได้ชมกันอยู่ใช่ก็จะมี Zomvivor นะครับแล้วก็ซีรีส์เกาหลีของพวกเราสองคนนะครับ
ใช่ครับผมบอกไม่เหงาได้แน่เลย
<laughs> นี่
เฮ้ยผมบอกว่าเอ้ยลิ้นพันหมดแล้วช่วงนี้แบบผมว่าผมยุ่งๆอ่ะคือว่าช่วงนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องถึงปีหน้าผมว่าเราจะไม่เหงาตั้งแต่ปีนี้ฮะเพราะว่า
เอ้ย ใช่
ยังไงก็ฝากไปหาเตอร์31ด้วยนะครับ
ใช่
เผื่อแบบจะได้ฝากความคิดถึงของเตอร์มาหายิมอะไรอย่างนี้เออ
เนี่ย ใช่ก็ฝากคนข้างๆมาให้กำลังใจด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
เออ เออ
ยังไงเราอ่ะยังไงเขาบอกเออเขาแบบเออ
ยังไงนะ เขาอ้อนวอนแล้ว เข้าวัดทำบุญนะ
ผมสวดมนต์ข้ามปีครับ
จะคอยดู
เออ
ผมสวดมนต์ข้ามปีครับคืนนี้
ครับ
ไปสวดข้างๆเขาก็ได้นะ
ปีนี้
เออ
ให้เขาทำงานอย่างแบบมีความสุขก่อนอะไรอย่าง
ใช่
เขามีเราเขาอาจจะสุขมาก
นี้
เออ
ขึ้นกว่าเดิม
ให้เขามาสวดมนต์คู่กับเราดีกว่า
แต่เขาต้องทำงานไง
cancel งานเลยเหรอ
การเชิญงานเลยผมว่า
โอ้ยไม่ได้
<laughs> เออโอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ